เบนกับนิวเหมือนกันไหม
อ่ะคำถามสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้
อ่ะเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่
0 25 50 75 100
ไม่จริงๆจริงๆคล้ายๆกันครับ
คล้ายๆหรอ
คล้ายๆเพราะว่าเป็นคนแบบ เป็นคนชอบดูแลเป็นคนชอบดูแล ก็เชื่อนะ
ไม่เออไม่ต้องคันคอเนอะ
อ่ะจบหมดแล้วหมดคำถามแล้ว
มีใครถามอะไรอีกไหม
ไม่ให้ถามแล้วกู
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
เอาเอา นิว อะไรนะ
เบนซ์ไปเจอกับโอที่ฟาร์มแกะได้ไงก็คือเบนซ์อ่ะขับรถจนเจอเห็นรถโอเห็นรถโอที่แบบจอดอยู่ คันนั้นก็เลยแบบเห็นรถปุ๊บก็เลยวิ่งเข้าไปตามไปดูฟาร์มแกะแต่จริงๆอ่ะตอนแรกจะเข้าไปแอบดูเฉยๆแต่ว่าพอดีโอเกิดอุบัติเหตุก็เลยแบบต้องรีบเข้าไปช่วยก็เลยต้องเผยตัวออกมาที่จริงอ่ะแบบจะตามดูอยู่ห่างๆเหมือนที่แบบยายคุณนั้นแนะนำมา
ใจหวานเออ
ในหวานอ่ะ
โอ้ยนี่เดียวสุดท้ายใช่ปะโอเคสุดท้ายจริง แวบแรกที่เนยหวานอ่ะเห็นเนี่ยเขาเหมือนจะปิ๊งปังด้วย
คือจริงๆอ่ะเขาจะ feel แบบ
โอ้
เขาจะ feel เหมือนแบบ
รู้สึกเหมือนกัน
ใช่ปะ ไม่ก็เลยอยากรู้ว่าตอนแรกนึกว่าเรื่องอาจจะสื่อว่าให้เยนนี่เป็นมือที่สามแต่ก็เอ้า
ไม่แต่ที่จริง คิดว่า พี่น้ำตาลเป็นแฟนกับ
ใช่ตอนแรกนึกว่าพี่นอนเป็นแฟนกับคนประทัดเออ
ประทัด
เออประทัด
ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไปก็เป็นลูกจ้างกับนายจ้างเฉย
อ๋อตอนแรกก็ลุ้นมาว่ามันจะหึงหวงกันไหมอะไรเงี้ยเออสุดท้ายก็เขาเป็นคนเออก็เป็นตัวละครบทดีเอ้ยหมายถึงว่าเป็นคนแบบ คนดีเป็นตัวช่วยให้เออตัว catalyze ช่วยให้ความรักมันดำเนินไปถึงจุดจบได้เอ้ยจุดจบสมบูรณ์ได้จุดจบสมบูรณ์ได้ในที่สุด
ๆเออเออนั่นแหละ
โอเค
จบ